สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Action Doc หมอสายบู๊นะครับ ช่องที่จะพาทุกคนมาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีกัน วิดีโอวันนี้พาดหัวซะน่ากลัวเลยเนาะ ทำ ไอ เอฟ แล้วเสี่ยงตายมากขึ้น เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรกัน พอพูดถึงโรคหัวใจแล้วเนี่ยเป็นโรคที่ทุกคนกลัวกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่พบบ่อย แล้วก็เป็นโรคที่ทำให้ตายได้นะ เป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของทั่วทั้งโลก แล้วก็โรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยพฤติกรรมสุขภาพที่ดี ออกกำลังกาย ควบคุมอาหารสม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนเกิน ตอนนี้เนี่ยคนก็เลยหันมาสนใจสุขภาพกันมากขึ้น แล้วหนึ่งในวิธีที่นิยมใช้กันก็คือการทำ ไอ เอฟ หรือว่าการทำ Intermittent Fasting จำกัดเวลาการกิน แปด ชั่วโมงบ้าง สิบสอง ชั่วโมงบ้าง เพื่อลดความอ้วนกัน ทีนี้เร็วๆนี้เนี่ยมันก็มีงานศึกษาออกมาจากสมาคมโรคหัวใจอเมริกาหรือว่า เอ เอช เอ ออกมาว่าการ fasting ทำให้เสี่ยงตายจากโรคหัวใจมากขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกือบ สอง เท่าเมื่อเทียบกับคนปกติ ทุกคนเนี่ยก็แปลกใจขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา วันนี้เนี่ยเราก็จะมานั่งดูงานศึกษานี้กันว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับ งานศึกษานี้เนี่ยมันเป็นงานศึกษาที่ทำกับชาวอเมริกาจำนวน สองหมื่น คน แล้วก็ใช้ระยะเวลาติดตามผลเนี่ย สิบห้า ปี ฟังดูยิ่งใหญ่เนาะ ใช้เวลาใช้ระยะเวลาในการติดตามการศึกษาสักตั้ง สิบห้า ปีเลย เปรียบเทียบอัตราการตายระหว่างคนที่จำกัดระยะเวลาการกิน แปด ชั่วโมง เทียบกับคนที่จำกัดระยะเวลากิน สิบสอง ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง แล้วก็ไม่จำกัดระยะเวลากิน ในงานวิจัยนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้คำว่า ไอ เอฟ นะครับ เขาจะใช้คำว่า Time Restricted Eating หรือว่า ที อาร์ อี แล้วผลที่ได้เนี่ยก็คืออย่างแรก คนที่ทำ ที อาร์ อี หรือว่าจำกัดระยะเวลาการกิน แปด ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงตายจากโรคหัวใจมากขึ้น เมื่อเทียบกับคนที่กินภายใน สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง หรือว่ามากกว่า อย่างที่สอง การจำกัดระยะเวลาการกิน แปด ชั่วโมงเนี่ยไม่ช่วยลดการตายจากสาเหตุใดๆ เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ อย่างที่สาม ในกลุ่มที่มีโรคมะเร็งเป็นโรคประจำตัวเนี่ยการกินที่ สิบหก ชั่วโมง หรือว่ามากกว่า หรือว่าไม่จำกัดการกินเนี่ยช่วยลดอัตราการตายได้ ตอนแรกที่ผมเห็นพาดหัวของงานศึกษานี้เนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกัน เพราะว่าหลักการของการทำ ไอ เอฟ ก็คือจำกัดระยะเวลากินอาหาร ทำให้การกินอาหารลดลง ลดปริมาณอาหารที่กินลง แคลอรี่ที่ได้รับจากอาหารในแต่ละวันเนี่ยมันก็น้อยลง ก็น่าจะทำให้คนอ้วนน้อยลงเนาะ คนก็น่าจะตายจากโรคหัวใจน้อยลงไปด้วย ผมด้วยความด้วยความเอ๊ะด้วยความแปลกใจเนี่ยผมก็เลยมานั่งอ่านงานวิจัยดีๆอ่านงานวิจัยละเอียดละเอียดเนี่ยก็เลยพบว่าอย่างแรกงานวิจัยหรือว่างานศึกษานี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นงานวิจัยของ เอ เอช เอ โดยตรงเลยก็ไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นงานวิจัยที่ถูกเอามาเสนอแค่ในที่ประชุมเฉยๆ ยังไม่ผ่านการตรวจทานจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าในภาษาวิชาการเนี่ย เขาเรียกว่ายังไม่ผ่าน peer review แล้วก็ยังไม่ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารงานวิจัย เพราะฉะนั้นงานวิจัยนี้เนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่ยังสามารถถูกสั่งให้กลับไปแก้ไขหรือว่าปัดตกได้อยู่นะครับแล้วก็อย่างที่สอง งานวิจัยนี้เนี่ยมันเป็นงานวิจัยที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันมีอยู่ประมาณสี่เหตุผลที่ทำให้งานวิจัยมันยังไม่สมบูรณ์เหตุผลแรกวิธีการเก็บข้อมูลของงานวิจัยนี้เนี่ยก็คือเป็นวิธี ที่ให้ผู้ร่วมงานวิจัยเนี่ย เข้ามารายงานข้อมูลด้วยตัวเองทั้งวิธีการกินโรคประจำตัว บี เอ็ม ไอ การดื่มสุราสูบบุหรี่ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันพอมันเป็นงานวิจัยที่ให้รายงานด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้คุณก็นึกถึงตัวคุณเองสิเวลามีคนเข้ามาถามส่วนสูงน้ำหนักจะมีสักกี่คนกันเชียวที่ตอบตามความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่สอง งานศึกษานี้เนี่ยมันใช้ระยะเวลาติดตามผลการศึกษา สิบห้า ปีจริงแต่การเก็บข้อมูลทั้งหลายเนี่ย มันเป็นการเก็บข้อมูลแค่ปีแรกเท่านั้นไม่ได้มีการติดตามข้อมูลเรื่อยๆ ซึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนข้อมูลทั้ง สิบห้า ปีอาจจะเป็นช่วงที่เขากำลังเห่อทำ ไอ เอฟ เฉยๆก็ได้ อย่างที่สาม จากการที่ผมมานั่งรีวิวข้อมูลของผู้เข้าร่วมเนี่ยผมพบว่า กลุ่มที่ทำ ที อาร์ อี หรือว่าจำกัดการกินใน แปด ชั่วโมงเนี่ย บี เอ็ม ไอ เยอะสุดหรือว่าอ้วนเยอะสุดนั่นเอง แล้วก็สูบบุหรี่มากที่สุด ซึ่งทั้งอ้วนทั้งสูบบุหรี่เนี่ยไอ้สองอย่างนี้เนี่ยยังไงก็ทำให้เสี่ยงตายจากโรคหัวใจอยู่แล้วถ้าจะตายเยอะกว่ากลุ่มอื่นผมก็ไม่แปลกใจเหมือนกัน อย่างที่สี่ไม่มีการเก็บข้อมูล ปัจจัยด้านสุขภาพอื่นๆอย่างเช่นความดันโลหิตระดับน้ำตาลในเลือดระดับไขมันในเลือด ยาโรคประจำตัวที่ใช้ปริมาณอาหารที่กินหรือว่าแคลอรี่ที่กิน แล้วก็สัดส่วนหรือว่าคุณภาพของอาหารที่กินแล้วก็การออกกำลังกายซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มีผลเกี่ยวกับโรคหัวใจทั้งหมดแต่ว่าไม่มีการเก็บข้อมูลพวกนี้มา ผมเลยว่ามันยังเป็นงานศึกษาที่มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วไอ้งานศึกษาที่มันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันให้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยคนทำวิจัยเนี่ยก็ต้องกลับไปทำใหม่ต้องมีการควบคุมตัวแปรให้มันดีกว่านี้ เช่นอ่ะอาจจะเกลี่ยให้น้ำหนักตัวของผู้เข้าร่วมเนี่ยพอๆกัน ดื่มสุราสูบบุหรี่ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าๆกันกินอาหารปริมาณเท่าๆกันออกกำลังกายพอๆกันแล้วก็ต้องเอาปัจจัยอื่นเช่นความดันเลือดระดับน้ำตาลในเลือดระดับไขมันในเลือดเข้ามา พิจารณาด้วย เพราะฉะนั้นเนื่องจากมันเป็นงานศึกษาที่มันยังไม่สมบูรณ์เนี่ย คนที่ทำ ไอ เอฟ อยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องตกใจเลยกับงานศึกษานี้ คุณก็รับรู้ไว้เฉยๆ รอดูงานศึกษาที่มันสมบูรณ์กว่านี้ในอนาคต แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเกี่ยวกับกลุ่มที่ทำ ไอ เอฟ แปด ชั่วโมง หรือว่ากลุ่มที่ทำการจำกัดการกินใน แปด ชั่วโมงเนี่ยก็คือคนที่อดอาหารมานานๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกิน binge eating หรือว่ากินตามใจปากทุกอย่างได้ ซึ่งการกินตามใจปาก การไม่เลือกกิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ยมันยังไงก็ทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้กินยาโรคประจำตัวในช่วงที่ทำ fasting ได้ ซึ่งไอ้ยาโรคประจำตัวเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้กินแล้วมันควบคุมโรคประจำตัวความดันเบาหวานไม่ได้เนี่ยยังไงมันก็ทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากขึ้น อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คนที่ทำการศึกษานี้เนี่ยต้องไปดูเพิ่มเติม แล้วงานศึกษานี้มันให้ข้อคิดอะไรกับเรา ข้อคิดที่น่าจะได้จากการดูไอ้งานศึกษานี้เนี่ยผมว่าการทำ fasting แค่อย่างเดียวเนี่ยไม่ช่วยลดอัตราการตายไม่ว่าจะสาเหตุใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้ข้อสรุปว่าการทำ fasting อย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษ ต้องมีการควบคุมแคลอรี่ ต้องมีการควบคุมสัดส่วนอาหารที่กิน ควบคุมปริมาณอาหารที่กิน หรือว่าควบคุมแคลอรี่ที่กิน แล้วก็ต้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนเกินไป ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ ซึ่งไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรต้องทำอยู่แล้ว ทำควบคู่ไปกับการกินอาหาร ไม่ใช่ทำว่าไอไม่ใช่ว่าทำ ไอ เอฟ แปดสิบหก แล้วก็จะปลอดโรคจะอายุยืน ทุกอย่างเนี่ยมันก็กลับเข้ามาสู่พื้นฐานหมดแล้วครับ ทำเรื่องเบสิกให้มันดี ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร แล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนเกิน ไอ้การทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันเป็นแค่วิธีการจำกัดการกินอย่างหนึ่งเท่านั้น ยังไงเนี่ยคือคุณก็ต้องมาดูปัจจัยอื่นโดยรวมเนาะ ทำ fasting อย่างเดียวไม่ได้ทำให้สุขภาพดีนะครับ ต้องมีการออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอควบคู่ไปด้วย ก็วันนี้เนี่ยก็จบเท่านี้เนาะ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์หรือว่าทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของผมนะครับ สวัสดีครับ